สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อ ในเวลาเฮ็ดกินน่ะ ต้มมาม่า ใส่ไข่ ถ้ากินข้าวเพชรได้เนี่ย ลมอีดีอีดอพี่น้องเอ้ย สนินแต่เสียงลมมาจากลมลม ลมแท้ลมบ่า เมียเรากระทางหยาแฟนบ่ได้ทัน โอ้เฒ่าแล้วจูดเลยนะเนาะ เราโอบไปแล้วจูดได้ให้นึกว่า
ใส่แล้วก็กินก็เลยมัน
อืมแล้วจูดได้มันดบมันดบดีแห้งติดไว้ แนมไปเห็นแต่ควันเตาเผาแล้วจูดอะนะ เราออกแล้วก็เอาพื้นเขาไหม้แล้วก็จูดไป
รู้อันยังเห็ดมันก็เห็ดเด้อ
อืม
บอกว่าโอ้ยบ่มีเขาก็เห็ดกินบ่ได้เฮ็ดหัวมันได้ การจะเอ็นใส่มันแค่นี้
โอ้ยหักดมอันนี้ สมใจบ่ อืมสมใจดี กระพ้น จักเลย เมื่อว่าคนมาแล้ว ได้ได้ตื่นนอนจะช้ำถูกไปบ่ เขาเฮียทางนั้นเขาเฮียบ่เห็นทางนะ
อ้าวนี่ก็บ่เฮ็ดเขาเหี้ยเนาะ
เรียบร้อยเมนูไข่มันนี่ เออไข่เมนูมาม่า
ยังไงเฮ็ดไปเองเนี่ย
ต้มมาม่าเรียบร้อย ถ้านั้นเขาจะค้นเขาวันทำยาด เออ เขาซ้ำเถียวพอแล้ว
มันมาขั้นน้ำหนังเขาก็บ่เห็นนะ
แต่มีค่าน้ำหนักก็บ่เห็นเขาเฮีย นกอะไรได้ปานนั้นบ่ว่าคือสามเถียวพู
ตาเที่ยวอยู่ใส่
เห็นเด้อสามโดดพู
โอ้ยจะเบิดทางได้ได้หาหกปีได้บ่
โดดละสิบกับสามสิบสมมุติว่าโดดละสิบ เดี๋ยวต้องใบเห็นเด้สนะ ป้าแม่กินข้าววะเนี่ย มันคำหยาดเขาค้นเขา สงสัยหักกะแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเพล บ่ายเด้อต้มมาม่า ตัวนี้ต้มหมูเต็มขึ้น กินมาม่ากับข้าว
เขาจะฆ่าเองสิตายเลยฮะเขาน้ำปูน
จานก็ขึ้นอีก
มันปลูกอยู่แถวนั้นก็ห่มกกตาลก็บ่ยาก
แห้งแล้วเจียวกัน
โอ้ยแก้วก็แห้งกระแดงเบิดอะ
ลม ขนาดจกเขายังเครื่องยังเจ็บ มันเอากระทินขึ้นมากินกับเจียวปลาขาว
บ่ได้คนดินมาใส่ น้ำพ้นหันไปก็บ่ไหลนั่นนี่
ต่ำไหม
ท่านบูดบ่
อืม มันแล้ว
น้ำให้หน้าตัวนี้ก็ได้เขานี่ตัวนั้นก็ได้เขานี่แต่ว่ามันบ่แห้งจักเทื่อตะกี้หั่น มันมีห้อยใหญ่น้ำบ่ได้ห่ม แห้ง
อย่าเขียดนะแม่นางแดง อย่าเขียดไปออมใส่เห็ดนะเออไปขัวใส่เห็ด ต้มหมูกับมันหลาย ไม่กันนะ
บุญที่ก็สิเปลี่ยนนะก็ เลยล่ะ ไม่เห็นหูแล้วล่ะ
มันเขาจูดน้ำเราเลยบ่
หืม
บ่
ใส่อยู่
ใช่ใช่
บ้านนะใส่
อืมเปลี่ยนหู บ่แสบเนาะแม่มีกันเนาะ
อืมนี่บ่แซ่บ
บ่ได้ปรุงเพิ่ม รสนี้บ่แสบบ่คือรสดั้งเดิม แต่ก่อนดั้งเดิมแซ่บ
แล้วอีกยังใส่อยู่โอ้ยยังอันนี้อยู่หูแล้ว อย่างเขาเปลี่ยนหู
อืม เขาไปทำข้าวบน
ไปน้ำเด้าอยู่ หาคนละจูด
เห็นบ่
ไปเค้ก ก็ไปบูชาเอา เขาเบิ่งเพชรเบิ่งได้จะเพิ่นไปเที่ยวใส่แป้งเพชรเต็มสุด
ไป
ตะกอน เอ้หึงน่ะ
ตัวเก่าก็จะ
แม่นบ่ตัวเก่ามันตัวใหม่
คุมซักออกมาคือมัน เอามาครับคุมซัก ปรุงบ่แม่ใส่น้ำตาลบ่
อืมอืม
มันคือบ่แซ่บแท้
ใส่ยังก็บ่แซ่บ
สูตรนี้บ่แซ่บเนาะ
อืม
สิบ่ซื้อสูตรนี้มันบ่แซ่บมาม่าสูตรนี้
แต่ยังบ่ได้กินยาแล้วบ่บ่อยากกินข้าว
ถ้าเรากินยาก็บ่อยากกินข้าวดูเนาะ กินข้าวเสียบยังกินยา
<laughs> กินข้าวน้ำกินยากินยาน้ำกินข้าว มื้อแลงจะเอาออกมากินก็ยังแซ่บอยู่
ต้มใส่น้ำเสียจะว่าแสบไปจับ
มันยังบ่ต้มเป็นต้ม
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแดงๆสิไปหาแย่เขียด กินข้าวแล้วแล้วมาเบิ่งเตาพี่น้อง ติดเดบาดนี่ ติดคักนะ จูสิเบิดอันเดียวนี่ก็พ่อ ควันขาวแห้งนะ ที่บื้ออื่นนี่สิได้อัดบาดนี่ แต่มันผิวได้เติบอยู่เด้อนี่ นี่ บ่ดำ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 มันผิวเด้อพี่น้อง ว่านมันผิวทางเขาก็โอบสิเอาขี้ตม มาขันใส่ เขารีบกับเพื่องสิมาโอบก่อนพี่น้องนี่ โอบบ่นั้นมันผิวดำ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 แม่นเบิดอ่ะ สิเอาขี้ตมก่อนนี่ไปหิวน้ำหิวอัน หิวขี้ตมมาขันใส่อันนั้นก่อน ขันใส่เพื่องขันใส่ขี้แกบเรียกว่าเขารีบพุ่นน่ะ เขารีบตัวคนมือเสาแต่ว่านักกระสอบตัวยังเยอะเลย มันก็สิโอบ ไปตักเอาขี้ตมก่อน ตักเอาขี้ตมแล้วจนสิมาโอบมัน เริ่มมันเริ่มติดไปสนซะ ควันขาวๆควันแห้งนี่มันติดแล้วนี่ แต่ว่าก็ยังจู้ไฟอยู่จู้เวิร์ดตัวนี้แหละ จู้เวิร์ดตัวนี้ก็พอ ผู้อื่นเบิดควันกับปิดปั่นปิดหูปิดปากไฟเบิด ไปขันขี้ตมกันเด้อพี่น้องขี้ตมมาขัน มาปิดบองอะไรมันผิวมันหัวหั่นน่ะ เห็นเถามากใหญ่จะได้ไปใส่นะ คือบ่ได้มางุมหอยมาแม่นเนาะบ่เห็นเนาะสัหาเอาขี้ตมก่อนบัดนี้ โอ้เตาเลยพี่น้อง มาเห็นงัวงัวมันมากระพุงงัวใหญ่ ก็เลยอันนี้ซะ มันจะเอาเปลือกกล้วยมันกินฝาแดนนะทาง ป้าพี่น้องงัวมันแล่นมาทางทางเป็นโมอยู่ปุ่น แล่นมาเป็นโมเป็นโม งัวบ้านไหนฮะเออสงสัยมีแต่งัวบ้านเฮาตัวนี้ เนาะปัจจุบันไปเด้อ สมุนแดงกระเด็นเนาะ แดนไปเบิดเด้อพี่น้อง ป้าสุคือกระทิงนี่ พากันแดน บ่ได้กินไปเบิดอ่ะ มันหาวมันลบร้ายมันหาววะ ไปเรียบร้อย มันเอากล้วยให้กินมันได้กินสามารถพามานำไปเบิ่งงัวอยากเอากล้วยให้มันกินพี่น้อง เอากล้วยแล้วเปลือกกล้วยให้มันกินค่ะปะ มันพากันแดนอยู่ค่ะกำลังเบิ่งเตาขึ้นซะ กำลังโอบเตาเนี่ย โอบเตาขี้ต้มกับเบิดอะ บัสโอบอีกพอได้น้ำงัวเดี๋ยวเด้อ โอบซ้ำนี่ซะโอบไล่เต๋อพี่น้องพอ เพราะมันผิวมันหัวมันผิวขวดมันออกทางมันแตก โอบให้เริ่มแห้งเลย โอบให้เติบเริ่มแห้งมาเลยทางนี้ก็โอบ โอ้ขวดเลย โอบเบิดทางนี้ก็ได้ ทางนี้มันก็อยากผิวน้ำ โอบได้เติบ สองคู่คนเนี่ย โอบได้เติบ นี่ ไปหาเนี่ยเขียดก่อนบัดนี้ คำเลยพี่น้อง อีเมลถอนตัวนี้มันเบิด ต่อตัวนี้ ไม่เบิดวะแม่ ฮะ มาจังสี่แล้ว ไปแย่เขียดไม่ห้องโกหักก่อน
อันไหนหักละมันเลย
หน้ามันแตกมันดูด พอเดี๋ยวพอโตซ้ำ เลือกไปต่อยมาน่ะไปเถาเมื่อวาน มาเห็นขั้วสิเมื่อเอาเห็นขั้วอีกเลย เห็นขั้วเห็นงัวมาอีกเลย วันนี้มาทั้งขั้วมาทั้งงัววันนี้ป้าเท่าพี่น้องลายอีดี ลายอีดีแต่ว่า งัวเขาสิมาน้ำหมูนี่อยู่บ่ แต่บาง บางบ่ายหันมาน้ำหมูนี่ยัย มันสิบ่เห็นมาจาก ลายอีดีอีดอเฮ้ย งัวขวย โมเมนนะ กล้วยคำหยาดเลยนี่ สี่โมงครึ่งนะพี่น้องแต่ว่า
มาบ่แน่มึงว่าทำหน่อยเบิ่งนี่บ่ว่า
บ่บ่เห็น เหมือนงัวเถ่ากับมันบ่เห็นงัวพวกเฮา งัวคุ้ยลายอีดี มันแล่นหมาพุงน่ะมันแล่น พุงมันแล่นเด้อบ่เห็นเลย ฮะ ตัวไหน แม่นบ่ แม่นสองงัวว่าดีบ่แม่นนะ ป้างัวข่วยได้ดิพี่น้องจุ่มนั่นสิไปทางพุ่นได้ มีโตบอกใหญ่อี คือว่างัวตัวนั้นสิมาอีกบ่แม่นซ้ำบ่แม่นจุ่ม ตัวนี้มันเป็นงัวคำหยาด มีเสือกก็มีนะแม่เนาะ งูดำตัวนี้มีเสือกค่ะดิ ป้าผงหัวผงขวย ลายดิเฮ้ย โอ้ เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามันบ่เสียบ่ไปละ มันบ่เสียเด้อแบบบ่เสียหย่อนคนรักนะมันเสียหย่อนว่า บางเทื่อมันก็ตายเป็นพยาธิพะเยาตายไปแต่กระเดวนะ นอนอยู่นี่ใครจีเนาะ นอนอยู่นะเพราะอะไรขี่มันหนะ โอ้ ลายอีนี่พี่น้องโคไอ้โง่อะ มีเสือกก็มีภูเขาลามทั้งเสือก มันก็หาเลาะมันหนะ เอ้ยตัวบอกไงบอกไง ลายดี งัวคุ้ยพุงนี่ไปน้ำกัน งัวกับคุ้ยไปน้ำกันตัวมีเสือกตัวมีเสือกตัวมีเข้าว่ามีเข้าก็มีตัวนี้ว่ามีเข้านี่ บางตัวก็ว่ามีหัดเข้า ได้ยินเสียงลมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยากถ่ายอยากเบิ่งงัวนะเพราะว่า มันสุดท้ายมันก็เป็นงัวพุงในบ้านซ้ำ มันเป็นงัวบ้านอื่นคุ้ยบ้านอื่นนี่ อ้าหลายอีดีดอก ดังหยาบหยาบเมื่อหานอนพอดี น้องจะไปนอนหน้าคำหยาดพุ่นนั่นนี่ ขนอนนี่ยังไข่พอได้ขี่มั้ง นายอันดี ไปแล้วพุ่น ตัวหนึ่งพาไปกับไปเบิดได้ไหม เงียเงียไปแล้วพุ่น ถึงหัวถึงขวยมาอำลังกับมีพุ่นหัวก็อยู่พุ่น หัวทั้งขวยขึ้นบ่า หัวตัวเองสิมาก็เลยถือว่ากล้วยมาให้มันมีซ้ำ ป้า นี่ตัวนี้มีเสือก มีเสือกก็มี วนเวียนไปมาอยู่นี่ แต่ว่าหอดสีค่ำเนี่ยพี่น้อง งัวไปน้ำพุงกับขวยเอ้ยไปน้ำกันเลยเสยงัวกับขวย นี่ก็โตแก่แบบใหญ่ ตัวนั้นใหญ่คักทั้งเขาใหญ่เขายาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเขาก็ละ งัวก็เริ่มทยอยทยอยมากก็สิดังไปนอนทางไหนเดียว ลงไปทางเตาคนนี้มาตีสิไปสูดเตาเนาะ มันหนาวหะนะอย่ามาพันหนาวสิไป เบียดเตาข่อยเด้อ โอ้หัวก็ยังอยู่จุ่มพู พู นี่มันก็ลายตูนึงนอนนี่ไข่ตี นอนนี่เนี่ยสู้เอ้ย นอนนี่พอได้ขี่มานะขับมันนอน โอ้ ลายอีดี ลายอีดีพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศงัวข่วยย่ำแดงให้เบิ่งก่อนซะ โอ้ไปละซุ่มนะ โอ้ลงไปหวยละ ไปหวยไปแถวเตาพอได้นี่ ไปเบื้องหวยเบื้องเตา ทั้งงัวทั้งข่วย มีแต่เขายาวๆใหญ่ๆตัวใหญ่ๆงัวข่วยกันนะ ข่วยอยู่บ้านกันใหญ่ก็เป็นข่วยเสากายกับข่วยเสาอันกลม แต่ว่าฟูงัวอยู่บ้านฮะ ฟูหมูเสานี่ว่ามาสับมีแต่ฟูนี่มา ฟูนี่เป็นงัวคำหยาบ ไปแล้ว แล้วก็นั่งไปนะ นั่งลายๆไป มีเสือกตัวหนึ่ง นั่งไปแล้ว ย่างไปเตาไปที่บัสิบไปอยู่เตาเนาะ โอ้ โหลงไปเตาด่ะ เด้งเด้งไปเตาหันสองโต ลงไปหวย ขางเตาก็ได้โต ตัวจุ่มน้ำดัง ป้าจะอ่อนอีดีงัวควายไผ่ดีจะมาหลายแต่ กันงัวควายเจ้าเดียวนี่โถ แงะแงะใส่กันนะ ดังไปหยาบหยาบป้าที่เธอ พากันดังไปดังไป มันสิเมื่อนอนมันหวดมันเคยนอนพอได้นี่ ดังไปหยาบหยาบ สะอ่อนแดดน้ำกดขวยหัวก็ได้ โอ้มาท่านในเบิร์ดได้เนาะท่านในเบิร์ดได้ผู้ผู้ พี่ซุ่มมอมล้างอีกพี่ พี่ซุ่มดังอีกพี่ พี่ให้อีกจุ่มหนึ่งน้ำดังสีดำตัวนี้ สีดำโห ป้ายังยังอยู่โหโหโห หัวกล้วยมันก็ยัง มันย่ำแดงมันก็จักไปเมื่อนอนบ้านไผ่บ้านมั่ง หัวคำหยาดก็เมื่อนอนหน้าคำหยาด แล่นนะแล่นนะหมูนี่แล่นนะ แล่นนะหมูนี่ อีกเครื่องบ่มาเฮ้ย ตัวนี้สีดำหมูนี่ หมูนี่สีดำลาย โอ้หลังต้องหวยเบิด ขามผากไปเล่า กันอยู่อยู่ตรง เรื่องสิบกว่าโตเท่านั้นถ้ากูขาม
ออกมามันเนาะ
เตรียมเมื่อพี่น้อง ไปต่อยหมากอันนี้ให้พ่อเฒ่าเมื่อวาน หมากต่อยหมากใหญ่ๆนี่มันจะต่อยเอาหาหกหมาก ตัวนี้ก็แม่นเก็บอ่ะมันโดน ตัวโดนเฮิงก็มีเหี่ยวก็สร้างมัน ตัวโดนเฮิงให้มันเหี่ยว ตัวแบบหมากดิบๆให้มันมัน ต่อยเอาใหม่หาหมากคุกหมากนี่แหละต่อยใหม่นี่ หมากสมหม้อ แล้วหมากเลยซื้อมือให้เราซะกว่าสิปลามันเหี่ยว บางเทื่อก็ไปเก็บมันก็บ่มีนะเห็นบ่ได้เก็บสี่หามื้อมันก็ได้หลายแล้วก็ไปต่อยน้ำ ยังอยู่แต่มันยังอยู่สูงสูง
ตัวนี้เอาก่อน
น้ำตาล น้ำตาลตัวนั้นเอาน้ำตาลมาแต่บ้านนี่ค่ะ เปลือกกล้วยว่าจะให้งัวเอาไว้พูงัวเฮาสับเออ เตรียมเมื่อบาดนี่ งามอีหมากใหญ่ๆนี่กินกรอบๆเลยนะนี่ ได้เติบเพื่อน ไป
หัวหาคนก็เรื่องที่แจ้งตัว
ตัวนี้เขาตัวข่อยจุกมัน ยังแม่นตัวนี้เสื้อกับเขา เขาให้เป็ดน้ำ ไปเตรียมเมื่อ มาหอดบ้านนะพี่น้อง เขาก็อีแม่ไปไอ้เกลือเป็ดอ่ะ อีแม่รังไผ่ตุ่มน้ำอาบ หนาว มื้อนี้ลมลมเย็นเย็นหนาวแต่ว่าเฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยอยู่ค่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง คนตะเพืองมื้อนี้หัวกะ บ่ได้มัดซ้ำมีแต่อีแม่มัด อีแม่เสียหญ้า บักขี้ข้านก็บ่ไปขี้ข้าน สมศักดิ์ นาน สมศักดิ์ขี้ข้านมานี่ มาโหลดมาโหลดได้ไปเฒ่ายังเฮ้ยถูกอินดีอินดียังบ่เฒ่าแม่มัน มาน่ะเออมาแต่หน้าอีแม่ก็ต้มน้ำอาบแต่ว่าเขาก็สิได้ต้มน้ำอาบเพื่อกันน้ำมันน้ำลมมันเย็นอีนี่พี่น้องมาเนี่ย มาฮอดบ้านในบ้านสิต้มน้ำอาบพุ่นแหละ แล้วก็มันเย็นอีดีดอนะแบบว่ากำลังหอนในซองมือผ่ามะนาวคืนพี่น้อง นี่ว่าแกะเสื้อแขนยาวด้วยนี่ กำลังมาหอดแต่ก็แกะเสื้อแขนยาวออกคือคือแบบว่าท่านเนี่ย กำลังพอดีทำนี่คันอาบตอนนี้พอดีเลยเลยบ่ทันหนาวเลยนี่ เพราะว่าเฮาย่างมาเหือมันออกเด้ มันก็แบบว่า บ่ทันหนาวปานใด สิได้จบคลิปเด้อพี่น้อง มาสิมาหามีมีสิจบคลิปกับมีมีเขาว่านอน
นอน
ก็ดังว่าถามหาว่าไสว่านอนทันได้ลูกคือให้มันนอนตอนค่ำค่ำเพราะว่า
เอามันกินนมมันจะนอนก็ได้เอามันเลย
ป้าไปสิให้นอนตอนค่ำเล็กน้อย สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ได้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ